สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ วันนี้ วันนี้วิ่งงานแต่เช้าเลยค่ะสองโมงก็จัดเลยเดี๋ยววันนี้อืมเสียบอยเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้จะเป็นดินทรายนะคะดินทรายลอกดินหน้านานะคะ วิ่งงานกันแต่เช้าเลยค่ะสองโมงเช้าก็จัดเลยเดี๋ยววันนี้มีงานหนึ่งร้อยเที่ยวนะคะ วันนี้ก็จัดดินทรายกันไปเลยค่ะหนักๆไปเลย อยู่กับทีมงานรถดำรถแมคโครเหมือนเดิมนะคะ ลอกดินหน้านานะคะวันนี้ ดินทรายสวยๆเลยค่ะ ยัดกันเข้าไปเลยค่ะยัดไปค่ะยัด ยัดแบบให้วิ่งขึ้น ทางแบบไม่ได้เลยทีเดียว วิ่งนี่เสียงเสียงเครื่องนี่นักอื้อเลยแหละ ขึ้นได้ไหมโน มาดูกันโอ้โห อืมอืม ไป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  ไปเรียน ไปเรียนมาจากไหน ไปเรียนมาจากไหน <laughs> สุดยอดเลยเด้ ฮู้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  อ๋อ เป็น ตรงนี้ก็จะขุดเป็นบ่อนะคะ ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นดินดินทรายนะคะ ดินทรายสวยๆเลยนะคะ ข้างในจะทำเป็นบ่อนะคะ วันนี้ก็จะวิ่งประมาณหกคันนะคะ แต่ว่าเห็นใส่ออกไปแล้วสามคันนะคะ สี่คันนะคะ ใส่ออกไปแล้วสี่คัน วันนี้ก็อยู่กับซันนี่ เอส วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะ อยู่กับพ่อนะคะวันนี้ ก็เอาต้นไม้ออกนะคะ เอาต้นตาลออกนะคะ ต้นตาลแล้วก็ ปรับที่ให้นะคะ บริการนะคะ งานบริการ ทำให้จบเรียบร้อยนะคะ เอาต้นตาลออกนะคะ เที่ยวแรกไปแล้วนะคะ เที่ยวสองกำลังจะมานะคะ ไปตั้งนานนะคะ เพิ่งกลับ วันนี้เหมือนจะวิ่งห้าคันนะคะ ตอนแรกคิดว่าหกคันนะคะ วันนี้วิ่งงานดินทรายก็จะหนักๆหน่อยนะคะช่วงนั้นไปวิ่งงานดินเหนียวนะคะดินทุ่งนะคะ ก็จะ เบาๆหน่อยนะคะ ใส่ดินขนาดนี้คิดว่างานเหมาไม่ใช่นะคะงานเที่ยวนะคะ ใส่ไม่เกรงใจเจ้าของที่เลยค่ะ โอ้โหโอ้ อืม เบาได้เบานะคะ